สวัสดีค่ะ พบกับครูปิยนุช ประภัยเพชร ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ให้เด็กๆเตรียมความพร้อมก่อนเรียน ส่วนการศึกษาสามัญ ความสามารถพิเศษ ILP และ IP ให้เด็กๆดาวน์โหลดใบความรู้ รหัส 261 เรื่องโซเชียลภัยใกล้ตัว และอุปกรณ์การเรียนค่ะ ในกิจกรรมนี้ให้เด็กๆทำกิจกรรมร่วมไปกับคุณครูนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเคยใช้ช่องทางสื่อออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารใดบ้างคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆใช้ LINE และ Facebook ในการติดต่อสื่อสารกันนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆมีวิธีการสื่อสารผ่านสังคมออนไลน์อย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้สื่อสารผ่าน LINE Facebook Instagram Twitter และ YouTube ใช่ไหมคะ จุดประสงค์ 1. นักเรียนสามารถวิเคราะห์การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างถูกต้องและปลอดภัยค่ะ 2. นักเรียนสามารถเสนอแนวทางการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ 3. นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของคุณธรรม จริยธรรม ในการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องโซเชียลภัยใกล้ตัวค่ะ คำว่าโซเชียลหมายถึงสังคม แต่ในที่นี้จะหมายถึงสังคมออนไลน์นะคะ มีเดียหมายถึงสื่อที่ผู้ใช้เป็นผู้สื่อสารหรือเขียนเล่าเนื้อหา เรื่องราว ประสบการณ์ บทความ ข้อความและวิดีโอที่ผู้เขียนทำขึ้นเอง หรือพบเจอในสื่อต่างๆ แล้วนำมาแบ่งปันให้กับผู้อื่นในเครือข่ายของตน โดยผ่านทางเว็บไซต์โซเชียลเน็ตเวิร์ก เด็กๆ คะ เด็กๆ รู้จักเทคโนโลยีสารสนเทศเกี่ยวกับโซเชียลเน็ตเวิร์กไหมคะ ใช่แล้วค่ะ โซเชียลเน็ตเวิร์กเช่น Line Facebook YouTube Instagram และ Twitter ค่ะ เด็กๆรู้จักโซเชียลเน็ตเวิร์กกันแล้วนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กแต่ละชนิดมีประโยชน์อย่างไรบ้างคะ เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามารู้จัก 5 โซเชียลมีเดียกันนะคะ 1. Facebook Facebook เป็นโซเชียลมีเดียที่สามารถติดต่อสื่อสารได้ ร่วมทำกิจกรรมใดๆ กับผู้ใช้ Facebook คนอื่นได้ เช่น โต้ตอบคำถามในประเด็นที่สนใจ เขียนบทความหรือแชทคุยกันสดๆ เช่น เล่นเกมแบบเป็นกลุ่มได้ โพสต์คลิปวิดีโอ โพสต์รูปภาพได้ค่ะ ข้อควรระวังในการใช้ Facebook 1. อย่าแชร์รหัสผ่านของตนเอง 2. คิดก่อนที่จะโพสต์ 3. ปรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวของตนเอง 4. ตอบรับคำขอเป็นเพื่อนเฉพาะคนที่รู้จักเท่านั้น 5. รายงานสิ่งต่างๆที่ดูน่าสงสัยค่ะ ข้อดีของ Facebook 1. สามารถสร้างเครือข่ายกว้างขวางแต่ต้องใช้ให้ถูกวิธีค่ะ 2. ทำให้ทันต่อเหตุการณ์ของบุคคลต่างๆค่ะ 3. สามารถสร้างเครือข่ายทางสังคมและการทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ข้อเสียของ Facebook 1. Facebook เป็นการขยายเครือข่ายทางสังคม แต่การเพิ่มเพื่อนเป็นคนที่ไม่รู้จักอาจแอบแฝงจากการกระบวนการหลอกลวงต่างๆได้ค่ะ 2. การเขียนข้อความต่างๆอาจทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นได้ค่ะ 3. เด็กๆใช้เวลาในการเล่น Facebook มากเกินไปทำให้เสียการเรียนได้ค่ะ 2. LINE เป็นโซเชียลมีเดียที่สามารถแชทได้ สร้างกลุ่มได้ ส่งข้อความได้ โพสต์รูปต่างๆได้ สามารถคุยแบบเสียง หรือใช้โทรศัพท์ในอินเทอร์เน็ตได้ ข้อมูลทั้งหมดไม่ต้องเสียเงิน ข้อดีของ LINE 1. สามารถติดต่อสื่อสารได้หลายรูปแบบ เช่น การแชท การส่งเสียง 2. การใช้สนทนาแบบโทรศัพท์ ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่ม เพราะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยตรง 3. อัปเดตเรื่องราวต่างๆ ได้ทุกเวลา ใส่รูปภาพ ใส่ลิงก์ ใส่คลิป ทำให้เกิดการค้า เกิดการโปรโมตต่างๆ ได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อเสียของ LINE 1. การเล่น LINE นานๆ จะส่งผลต่อด้านต่างๆ เช่น การทำงาน การเรียนค่ะ 2. ภาษาแชท บางครั้งใช้ภาษาพูดเป็นภาษาเขียน ทำให้ความสามารถด้านภาษาไทยด้อยลงค่ะ 3. แชทไลน์จนกลายเป็นคนติดโซเชียล ทำให้เป็นคนขาดความรับผิดชอบ 3. Twitter เป็นโซเชียลมีเดียที่ใช้งานง่ายทันต่อเหตุการณ์ ข้อความที่ส่งไปกระชับง่ายต่อการอ่าน ค้นคว้าสิ่งที่อยากรู้ด้วย keyword สั้นๆ แสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ข้อดีของ Twitter 1. ส่งข่าวได้เร็วมาก ถ้าใครติดตามจะทราบความเคลื่อนไหวทันที 2. เป็นช่องทางการส่งข่าวเหตุการณ์ฉุกเฉินที่ต้องการความช่วยเหลืออย่างฉับพลัน 3. สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างอิสระ ข้อเสียของ Twitter 1. ความรวดเร็วของข่าวอาจเป็นเครื่องมือในการกระจายข่าวเท็จ สามารถสร้างความเสียหายได้ค่ะ 2. มีการจำกัดตัวอักษรเพียง 140 คำ ซึ่งทำให้เกิดความเข้าใจที่ผิดพลาดได้ค่ะ 4. YouTube เป็นเว็บไซต์ที่สามารถแลกเปลี่ยนภาพวิดีโอ สามารถอัปโหลดวิดีโอได้ เปิดดูวิดีโอที่มีอยู่แล้ว แบ่งปันวิดีโอให้คนอื่นดูได้ค่ะ ประโยชน์ของ YouTube 1. เป็นการเรียนรู้โดยใช้ข้อมูลต่างๆ สามารถทำความเข้าใจได้ง่าย 2. เป็นแหล่งรวมความบันเทิง เช่น เพลง มิวสิกวิดีโอ 3. เป็นแหล่งเรียนรู้ใช้ศึกษาการทดลองวิทยาศาสตร์จากทั่วโลก 4. ทำให้ติดตามรายการหรือละครย้อนหลังได้ค่ะ โทษของ YouTube 1. เยาวชนอาจนำ YouTube มาใช้ในทางที่ผิดได้ เช่น การเลียนแบบการใช้กำลังในทางที่ผิดค่ะ 2. เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ 3. มีการนำคลิปที่ไม่เหมาะสมกับเยาวชน 4. เป็นการสร้างความเชื่อที่ผิดๆ โดยการนำเสนอข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง 5. Instagram เป็นโซเชียลมีเดียสามารถอัปโหลดรูปต่างๆได้ แชร์ให้ผู้ติดตามได้ เป็นสื่อกลางเพื่อโปรโมทสินค้าต่างๆได้ ให้ข้อมูลข่าวสารกับผู้ติดตามได้ Instagram หรือ IG เป็นแอปฟรี สามารถแชร์รูปภาพและวิดีโอที่พร้อมใช้บริการ สามารถอัปโหลดรูปภาพหรือวิดีโอ อยากแชร์ให้เพื่อนเห็นได้ ข้อดีของ Instagram 1. ใช้งานง่าย เป็นภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอ 2. ง่ายต่อการติดตาม 3. มีความไว รู้เรื่องราวต่างๆ เคลื่อนไหวได้ทันที ข้อเสีย 1. ไม่สามารถส่งข้อความรูปภาพ หรือวิดีโอ หาคนที่ไม่ใช้ Instagram ด้วยกันได้ 2. ไม่มีลูกเล่น การเล่นวิดีโอ 3. มีการพูดคุยแบบกลุ่ม แต่ถูกจำกัดไว้ที่ 15 คนเท่านั้น อันตรายจากโซเชียล 1. ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว ของตัวเองมากเกินไป เช่น วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ ที่อยู่ บัตรประชาชน บัตรเครดิต การนำข้อมูลเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบข้อความหรือรูปภาพ ให้คิดให้รอบคอบก่อนโพสต์ข้อมูล ควรระมัดระวังข้อมูลเหล่านี้ให้มากด้วยค่ะ เพราะถ้านำไปใช้ในทางที่ไม่ดี อาจเป็นอันตราย หรือสร้างความเสียหายต่อเราได้ค่ะ 2. การเช็คอินในสถานที่ต่างๆ บางครั้งเราโพสต์รูปสถานที่เที่ยวจะกลับบ้านวันนั้นวันนี้ ถ้าแชร์ในระหว่างเพื่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่เป็นเพื่อนกับเรา อาจจะเข้ามาประสงค์ร้ายในช่วงที่เราไม่อยู่บ้านได้ค่ะ 3. ไม่ให้เบาะแสของรหัสผ่านกับคนอื่น เช่น รหัสอีเมล หรือการสอบถามสิ่งที่ชอบในโซเชียล เช่น สัตว์ที่ชอบ กีฬาที่ชอบ เพราะเขาสามารถเอาไปใช้เพื่อให้ได้รหัสผ่านของเราได้นะคะ 4. ไม่โพสต์รูปที่ไม่เหมาะสม อย่าโพสต์รูปตัวเองที่กำลังใช้วาจาไม่สุภาพ ซึ่งการโพสต์เหล่านี้อาจเป็นผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตนเอง มีผลกระทบต่อหน้าที่การงานได้ค่ะ เมื่อเราโพสต์รูปไปแล้ว แต่เมื่อเราคิดว่าไม่ควรโพสต์ ถึงเราจะลบรูปออกไปแล้ว แต่ภาพนั้นได้ส่งต่อและแชร์ภาพไปแล้วไม่สามารถควบคุมได้นะคะ 5. ใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับข่าวสาร อย่าเชื่อข้อมูลที่เผยแพร่เข้ามาในทันที อาจเป็นการสวมรอยแหล่งข้อมูลหรือสร้างความเสื่อมเสียต่อแหล่งข้อมูลนั้นได้ค่ะ ให้นักเรียนอ่านเรื่องไปพร้อมกับคุณครู และทำกิจกรรมไปพร้อมกันนะคะ เป็นไงบ้างต้นกล้า เมื่ออาทิตย์ก่อนไปเที่ยวทะเลมาสนุกไหม ไม่เห็นเอารูปมาอวดกันบ้างเลย แซนถามต้นกล้าขณะคุยกันทางโทรศัพท์ อ๋อ เอารูปลงในเฟซบุ๊กแล้วลองเข้าไปดูสิ ต้นกล้าบอกแซนให้เปิดเฟซบุ๊กดู เมื่อวางสายโทรศัพท์แล้ว แซนก็เปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อเข้าไปดูรูปภาพของต้นกล้า และเมื่อเข้าเฟซบุ๊กแซนต้องสะดุ้งตกใจ แล้วโทรศัพท์หาต้นกล้าทันที นี่ต้นกล้า ทำไมใช้รูปฉันเป็นรูปโปรไฟล์ของนายล่ะเนี่ย แซนโวยวายเสียงดัง เมื่อเห็นรูปตนเองในเฟซบุ๊กของต้นกล้า นิดหนึ่งนา ขอยืมใช้อำเพื่อนหน่อย ไม่เป็นไร เราใช้นิดเดียวเอง ไม่เห็นเสียหายตรงไหนเลยนี่นา ไม่ดีเหรอ คนจะได้รู้จักเยอะๆ ต้นกล้าตอบ ไม่ดี พฤติกรรมของนายแย่มากเลยนะ นายรีบเปลี่ยนรูปเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะฟ้องแม่นายจริงๆนะ แซนโมโห และขู่จะฟ้องแม่ของต้นกล้า ไม่เอานา ฉันลบให้ก็ได้ เธออย่าไปฟ้องแม่ฉันเลยนะ ต้นกล้าตอบอย่างกลัวๆ นายนี่ขัดจรรยาบรรณในการใช้โซเชียลมีเดียจริงๆเลยนะ แซนพูด ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ 1. เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องที่อ่านคืออะไร ใช่แล้วค่ะ ต้นกล้าใช้รูปของแซนเป็นรูปโปรไฟล์ของตนเอง 2. นักเรียนคิดว่าตัวละครที่ก่อเรื่องขาดสิ่งใด และต้องปฏิบัติอย่างไร จึงจะถูกต้อง ใช่แล้วค่ะ ตัวละคร ขาดจรรยาบรรณในการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กควรใช้รูปของตัวเองเป็นรูปโปรไฟล์ ข้อ 3 ข้อดีและข้อเสียโซเชียลเน็ตเวิร์กมีอะไรบ้าง ข้อดีคือ 1. สร้างสังคมออนไลน์โดยผ่านเว็บไซต์ต่างๆ ซึ่งทำให้เราได้พบปะผู้คนมากมาย 2. เป็นช่องทางโฆษณา ประชาสัมพันธ์ ซึ่งผู้ประกอบการสามารถแทรกโฆษณาได้ 3. สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนข้อมูลได้ 4. ประยุกต์โซเชียลเน็ตเวิร์กมาใช้โทรศัพท์เพื่อการติดต่อ สื่อสารแบบปกติเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ข้อเสีย 1. ถ้าเป็นเพื่อนที่ไม่รู้จักกัน อาจจะโดนหลอกทำให้เกิดอาชญากรรมได้ 2. อาจมีคนนำรูปหรือข้อมูลส่วนตัวมาใช้ในทางที่ผิดได้ 3. เป็นช่องทางที่นำเสนอสื่อได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นภาพ เพลง เสียง อาจทำให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ได้ 4. ในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เป็นแหล่งเผยแพร่ไวรัส และสามารถมาสู่คอมพิวเตอร์ของเราได้สำหรับบทเรียน 261 ไม่มีการบ้านนะคะ ให้เด็กๆทบทวนเนื้อหาและกิจกรรมให้เข้าใจค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ